สวัสดีค่ะ ตามไปมุงวันนี้นะคะ พาทุกคนมาพบกับโปรเจกต์ Chevrolet Apache ปี หนึ่งเก้าห้าหก เจ้าคุณปู่วัยเกือบ เจ็ดสิบ ปีคันนี้ค่ะ สำหรับเจ้าคุณปู่อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีคันนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือเป็นรุ่น Apache ปี หนึ่งเก้าห้าหก นะคะ เป็นรุ่นทรงกระจกโค้ง ซึ่งตัวซากเองเนี่ยก็หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะทั้งทางต่างประเทศเองหรือในบ้านเราก็ตามค่ะ ความพิเศษของกระจกตรงนี้เองค่ะ ทำให้ตัวกระจกเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องสั่งหล่อจากโรงงานค่ะ ขั้นตอนในการทำเนี่ยตัวโรงงานกระจกนะคะ ก็จะมาวัดโครงนะคะ ถึงที่บูรทั่งเลยค่ะ ตัวกระจกรอบคันนะคะ เราใช้เป็นกระจก temper นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของกระจกที่ทั่วไปใช้กันอยู่แล้วนะคะ ที่เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือถ้ามีการแตกขึ้นมานะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะคะ ซึ่งบูรทั่งก็ คำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นกระจกตัวนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำเทาเมทัลลิกนะคะ เวลาที่ออกแดดเนี่ยก็จะจะจะมีประกายนะคะ เกล็ดประกายมุก ก็จะทำให้ออกเป็นสีเทาค่ะ ส่วนถ้าอยู่ในร่มนะคะ ก็จะทำให้สีเข้มนิดนึงนะคะ ก็จะดูเป็นเหมือนสีดำค่ะ ซึ่งก็ได้สไตล์เป็นโมเดิร์นหน่อยๆนะคะ คันนี้ค่ะช่วงล่างเนี่ยจะเป็นระบบถุงลมนะคะ สามารถยกปรับระดับต่ำสูงได้ตามความต้องการนะคะ เพื่อที่จะให้มีลูกเล่น แล้วก็เวลาที่จอดเนี่ยก็จะสามารถเตี้ยได้จนเกือบติดพื้นเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นี่เราต้องการตกแต่งให้ได้เป็นสีดำเทาทั้งคันนะคะ งานกระจกหรือเป็นงานขอบอลูมิเนียมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพ่นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดค่ะ มาดูความโดดเด่นกันอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ตัวล้อของเรานั่นเองค่ะ ตัวชุดล้อนะคะจะเป็นชุดกระทะล้อของ American Racing นะคะจากอเมริกันนะคะทั้งหมดเลยนะคะทั้งสี่ล้อค่ะ ส่วนตัวภายในเองนะคะเราก็จะเป็นวงพวงมาลัย American Racing ลายเดียวกันกับตัวล้อด้านนอกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่นะคะวงพวงมาลัยที่เห็นนะคะจะก็จะเป็นลายเดียวกับตัวล้อทั้งสี่ล้อค่ะ ตัว Chevrolet Apache เองนะคะก็จะมีความโดดเด่นที่ตรงหน้าปัดของเขานะคะเรายังคงความหน้าปัดแบบเดิมๆไว้นะคะ ส่วนตัวคอนโซลด้านล่างนะคะที่ตีลงมาเพื่อให้รับกับตัวแอร์นะคะ อันนี้จะเป็นงานสร้างที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะคะแต่จะดูได้ว่างานเนี่ยค่อนข้างเนียบเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะคะว่าเป็นงานที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ตัวเบาะภายในนะคะเราออกแบบให้เข้ากับสีของรถนะคะ โดยเน้นเป็นสีดำและสีเทาค่ะ ส่วนตัวหัวเบาะนะคะเราก็จะเย็บติดด้วยชุดตกแต่งนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็น วี แปด ของเครื่องยนต์ค่ะ ตัวเก๊ะนะคะ หรือว่าหน้าปัดต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างเดิมๆเลยค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็จะมีเป็นเกจของระบบถุงลมนะคะ ตัวยกขึ้นยกลงนะคะ ส่วนกระจกของคันนี้นะคะ เราก็จะยังเป็นระบบมือหมุนนะคะ แบบปกติค่ะ เพื่อให้คงความคลาสสิกแบบเดิมๆไว้ เพราะว่าตัวนี้นะคะมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ ซากก่อนที่จะบูรณะนะคะ ก็เลยคงความเดิมๆไว้ค่ะ มาดูที่กระบะหลังกันบ้างนะคะ กระบะหลังเนี่ยเราจะแต่งให้ได้ความคลาสสิกนะคะ แบบในยุคนั้นนะคะ ก็จะเลือกเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ปูพื้นไม้เข้าไป ก็จะได้อารมณ์แบบรถคลาสสิกในยุคนั้นๆค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นเอกลักษณ์ของบูโรทั่งอยู่แล้วนะคะ งานไฟท้ายเนี่ย พี่ช่างของบูโรทั่งเนี่ยก็จะเป็นงานสร้างนะคะ ซึ่งตัวไฟท้ายเนี่ยมีหลายคนมากเลยนะคะที่ติดต่อมาที่ต้องการจะขอซื้อนะคะก็ทางเราก็จะขอสงวนไว้ให้กับลูกค้าของบูโรทั่งเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายแบบ วี แปด ค่ะ งานโซ่ต่างๆนะคะที่เห็นเนี่ยก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดค่ะมาดูฝาถังน้ำมันกันบ้างค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะยังคงคอถังน้ำมันแบบดั้งเดิมนะคะมีกระจกเอ้ยขออภัยค่ะมีกุญแจนะคะที่สามารถเปิดล็อกได้เวลาที่เราจะ เติมน้ำมันเราก็จะต้องลงมาเปิดกุญแจก่อนนะคะ ดูรอบๆคันนะคะก็จะเป็นรถกระบะ ไซส์ปกติทั่วไปแต่มีความ คลาสสิกมีความเท่นะคะของรุ่นนี้ซึ่งก็เป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะของบ้านเรา นะคะกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกคอนวอยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยต้องการตกแต่งนะคะให้ดูเท่นะคะเข้ากับตัวรถนะคะเราก็จะเลือกเป็นกระจกคอนวอยนะคะซึ่งทำสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะ ปั๊มเป็นสัญลักษณ์ของเชฟโรเลตนะคะ ตัวกระจกเนี่ยค่ะเราจะปั๊มขึ้นรูปมาจากงานสแตนเลสนะคะซึ่งปลอดภัยไร้สนิมแน่นอนค่ะแต่เราก็จะพ่นทับอีกทีด้วยสี สีดำเทานะคะ ตัวโลโก้ต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยค่อนข้างครบเลยทีเดียวค่ะ แก๊ปหน้าตัวนี้นะคะเราก็ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะให้เข้ากับตัวรถนะคะก็จะเสริมเสน่ห์ให้กับรถอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในเครื่องกันบ้างนะคะภายในเครื่องเนี่ยจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูค่ะ ฝากระโปรงนะคะก็จะเป็นระบบสปริงล็อกนะคะก็จะมีตัวกระเดื่องอยู่ทางด้านนี้นะคะเรากดเข้าไปนะคะแล้วก็จะยกขึ้นนะคะก็จะล็อกนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราใช้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะคะเหมือนกับที่ใส่ในทุกๆโปรเจกต์ของบูโรทั่งนะคะแต่เราจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตีฝาครอบนะคะเพื่อให้บ่งบอกถึงความเป็นเชฟโรเลตนะคะตีโลโก้เข้าไปค่ะ งานเครื่องค่อนข้างเนียบมากๆเลยนะคะ เห็นถึงตรงนี้แล้วอยากฟังเสียงเครื่องยนต์ วี แปด ของ Apache Chevrolet ปี หนึ่งเก้าห้าหก คันนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวกนกจะลองสตาร์ทให้ดูค่ะ คันนี้นะคะเราเดินท่อไอเสียนะคะให้ได้สไตล์อเมริกันนะคะเสียงก็จะออกทุ้มๆแตกๆนิดนึงค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับโปรเจกต์ Chevrolet Apache ปี หนึ่งเก้าห้าหก เจ้าคุณปู่วัยเกือบ เจ็ดสิบ ปีคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของทีมงานบูรทั่งนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์นะคะรถอเมริกันคลาสสิกอีกหนึ่งคันนะคะใกล้เสร็จไปวิ่งบนท้องถนนนะคะ คราวหน้านะคะกนกจะพาไปชมคันไหนนะคะ รอติดตามได้นะคะ ทุกช่องทางของบูรทั่งรถคลาสสิกนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ